ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในช่อง Crypto Hard นะซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมกับแอดมินเจมนะครับซึ่งเนื้อหาของคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะพาผู้ชมเนี่ยมาดูเหรียญคริปโตน่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังเปิดขายรอบพรีเซลอยู่ด้วยนะครับ อ่ะก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเข้ารับตำแหน่งเนาะเหรียญมีมโทเค็นเนี่ยก็มีอิทธิพลมากๆเลยหลายๆคนนะครับที่ไม่รู้จักเหรียญมีมโทเค็นตอนนี้เนี่ยก็น่าจะรู้จักและหลังจากที่เหรียญทรัมป์เนี่ยมีการดีดตัวขึ้นถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะเวลาเพียงสองวันเท่านั้นนะก็หมายความว่าถ้าเราเนี่ยลงทุนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็สามารถดีดตัวขึ้นไปได้ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เท่านะครับซึ่งก็เป็นเหรียญแรกเหมือนกันนะตั้งแต่แอดเทรดคริปโตมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับดีดตัวโหดมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวย่อลงเนาะ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาหาเหรียญแบบนี้แหละคุณผู้ชมเนื่องจากเป็นการ presale นะครับเราจะได้ราคาตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับแต่ว่า จะให้เป็นแบบทรัมป์ได้เนี่ยก็ไม่มีทางนะครับเนื่องจากเหรียญทรัมป์เนี่ยเป็นเหรียญของประธานาธิบดีนะครับก็เลยมีการดีดตัวได้ประมาณนี้แต่โดยเหรียญทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะดีดอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างตัว Pepe Pepe นะครับก็จะเป็นเหรียญที่มีการ เติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะหลังจากที่มันเนี่ยมีการเปิดตัวแล้วก็มีการดีดแล้วก็มีการย่อตัวลงไปค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็เหรียญ Pepe นะครับหลังจากที่มีการเปิดตัวเนี่ยมีการดีดไปที่ แปดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงแรกเนาะแล้วก็มาดีดแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ สามพัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาหาเหรียญแบบนี้นะโดยการที่เราจะซื้อตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับแล้วก็เหรียญที่แอดนำมาวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญที่ได้รับรองความปลอดภัยนะครับจาก CoinSalt แล้วก็ Solid Proof นะครับแล้วก็จากกระเป๋าของ Base Wallet นั่นเองนะครับก็มีการรองรับความปลอดภัยทุกเหรียญนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะ เรามาเริ่มกันด้วยเหรียญแรกเลยนะครับอย่างเจ้าเหรียญ wepe เนาะเป็นเหรียญที่ตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการระดมทุนนะครับไปถึง หกสิบสาม ล้านเหรียญแล้วนะครับการระดมทุนเนี่ยก็คือการเข้ามา presale เองคุณผู้ชมซึ่งการ presale ของเจ้าเหรียญ wepe เนี่ยถือว่าโหดมากนะก็อยู่ที่ หกสิบสาม ล้านเหรียญนะครับแล้วก็เจ้าเหรียญ wepe นะครับเป็นเหรียญที่รับความปลอดภัยนะครับจากกระเป๋าของ Base Wallet นั่นเองนะครับ อ่ะก็เจ้าเหรียญ wepe นะครับเป็นเหรียญ meme token เนาะซึ่งเหรียญ meme token นะครับแน่นอนว่าต้องพึ่งกระแสเท่านั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าเหรียญ wepe นะครับกระแสมาแรงมากๆถ้าเราไปดูจากสื่อต่างประเทศเนี่ยก็ทำคลิปเจ้าเหรียญ wepe เยอะมากๆเลยก็ใครนะครับที่อยากจะเข้ามาซื้อในช่วงของการ presale นะครับมันจะรับสิทธิพิเศษก็คือการ stake ด้วย ก็คือการ stake ของเจ้าเหรียญ wepe เนี่ยมันจะมีผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าซื้อกันก่อนดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่ผู้ชมเนี่ยกดลิ้งค์เข้ามาแล้วนะครับมันจะเข้ามาในหน้านี้เนาะให้เราเนี่ยทำการ ล็อกอินนะครับกระเป๋าของเราเนาะซึ่งใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถทำการสมัครได้เลยนะครับก็จะใช้ตัวของกระเป๋าเอ่อ Base Wallet นะครับ Wallet Connect แล้วก็ Coinbase Wallet นะครับสามารถใช้กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ โดยปกติเนี่ยแอดจะใช้ตัวของ Base Wallet นะครับเนื่องจากเวลาที่เรา stake เนี่ยมันจะได้มี เอ่อการ stake ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับกับบางเหรียญที่มันเป็นการเปิดขายรอบ presale เนาะแล้วก็กระเป๋าของ Base Wallet เนี่ยมันจะมีการแนะนำเหรียญ meme token ตัวใหม่ๆเข้ามาให้เราด้วยนะครับที่กำลังเปิดขายรอบ presale ก็เวลาเรามีกระเป๋าแล้วนะครับเราสามารถกดที่ ตัวกระเป๋าเราได้เลยนะจากนั้นเนี่ยมันก็จะพาเราเด้งไปในหน้าแอปของเรานั่นเอง ก็พอมันเด้งมาในหน้าแอปแบบนี้นะครับเราสามารถกด connect ได้เลยนะครับ นี่ฮะ กด connect ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งกลับไปในหน้าเดิมนะครับ อ่ะตอนนี้แอดกลับมาในหน้าเดิมแล้วนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเชื่อมต่อกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้เงินในกระเป๋าของเราเนี่ยซื้อได้แล้วนะเราจะจ่ายเป็น Ethereum ก็ได้นะครับจ่ายเป็น ยู เอส ดี ที ของ Ethereum ก็ได้หรือว่าจะจ่ายเป็น บี เอ็น บี ก็ได้หรือว่าจะจ่ายเป็น ยู เอส ดี ที ของ Binance ก็ได้นะครับประมาณนี้ และก็สามารถซื้อด้วยบัตรได้เหมือนกันนะครับเผื่อใครจะซื้อเนาะแล้วก็เวลาที่เราซื้อนะครับเราสามารถนำไป stake ได้นะคุณผู้ชมนะ ก็ผลตอบแทนอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผลตอบแทนเยอะมาก ก็พูดถึงความปลอดภัยนะครับแอดก็บอกไปแล้วเนาะว่ามันมีการรองรับนะครับความปลอดภัยจากกระเป๋า Base Wallet นะครับประมาณนี้ซึ่งเนื้อหาของตัวเหรียญเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่เราเนี่ยสามารถเข้ามา ดูได้นะครับ ประมาณนี้ต่อไปครับเราไปดูเหรียญต่อไปเลยดีกว่า ก็เหรียญต่อมานะครับเป็นเจ้าเหรียญ SOLX นั่นเองนะครับเป็นเหรียญของ Solana Layer สองนั่นเองนะผู้ชมนะซึ่งเจ้าเหรียญ Meme Token ตัวนี้นะครับมันสามารถใช้งานได้นะครับก็คือมาแก้ปัญหาในเรื่องของความแออัดนะผู้ชมนะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเจ้าเหรียญตัวนี้เนี่ยมันมีนโยบายนะครับในการสร้างพื้นฐานของสภาพแวดล้อมที่รวดเร็วนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีการลงทุนนะครับไปได้ถึง สิบหก ล้านเหรียญนะครับแล้วก็อีก สิบหก ชั่วโมงเนี่ยจะมีการปรับราคาของเหรียญ SOLX ขึ้นด้วยนะครับก็ใครที่อยากจะเข้ามา presale ในราคานี้ก่อนเนี่ยก็สามารถเข้ามา presale ได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหนึ่ง SOLX นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแปด ดอลลาร์ นะครับก็ถือว่าราคาถูกมากเราสามารถทำเหมือนเดิมได้เลยนะครับก็คือการกดซื้อด้วยคริปโตนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกระเป๋าของเราได้เลยนะครับเนี่ยเวลากดปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถใช้กระเป๋าของเราเนี่ยในการเข้าซื้อได้จะมีในตัวของ Base Wallet นะครับแล้วก็ Coinbase Wallet นะครับประมาณนี้ นะครับมีสามกระเป๋าเนาะซึ่งเราไม่สามารถใช้ MetaMask ซื้อได้นะครับ ก็ SOLX นะครับได้รับรองความปลอดภัยนะครับจาก CoinStyle แล้วนั่นเองผู้ชมนะ ประมาณนี้ซึ่งเนื้อหาของ SOLX เนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยเข้ามาดูนะครับก็คือหลักๆเลยแหละนะมันเป็นเหรียญ meme token ที่มาช่วยปัญหาของความแออัด นะครับประมาณนี้ ซึ่งใครสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาซื้อกันได้นะครับในช่วงของการ presale เนาะซึ่งเจ้าเหรียญตัวนี้เนี่ยมันซื้อแล้วก็ presale ได้รับผลตอบแทนถึง สองร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งมากกว่า wepe เนี่ย เยอะเลยผู้ชม wepe เนี่ยได้รับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการ stake เนาะแต่ว่าเจ้า SOLX นะครับได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าความนิยมเนี่ยแตกต่างกับเจ้าเหรียญ wepe นะ ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับเจ้าเหรียญ MIND นะครับหรือว่าเหรียญไม้นั่นเองนะครับเป็นเหรียญของ เอ ไอ Agent นะครับก็เปเป้เหมือนกันคุณผู้ชมนะครับทั้งสามตัวเนี่ยจะเป็นตระกูลของน้องกบหมดเลยซึ่งเจ้าเหรียญไม้นะครับมันมีความสามารถก็คือในส่วนของปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือว่า เอ ไอ นั่นแหละเนี่ยเป็นเหรียญ meme token ที่เป็นปัญญาประดิษฐ์แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการลงทุนไปได้อยู่ที่ สี่ ล้าน สามแสน เหรียญนะครับก็แตกต่างกับ สอง เหรียญที่ผ่านมาเนาะซึ่งสรุปเลยก็คือ wepe เนี่ยตอนนี้กำลังแบบนิยมมากๆแต่ว่าเจ้าเหรียญตัวนี้เนี่ยมันได้รับการ stake ที่ได้รับผลตอบแทนเยอะมากๆนะครับก็คือผลตอบแทนอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถ้า stake ได้หนึ่งปีเนี่ยก็คือผลตอบแทนอยู่ที่ ห้า เท่าแล้วนะ ซึ่งโหดมากนะครับการ stake เนาะแล้วก็เจ้าเหรียญตัวนี้เนี่ยมันได้รับรองความปลอดภัยนะครับจาก CoinSalt แล้วก็ Solid Proof นะครับก็มีการรองรับความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมนะครับราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ไมล์นะครับต่อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสองหนึ่งสี่สี่ ดอลลาร์นะครับวิธีการซื้อเหมือนเดิมนะครับถ้าเรากดซื้อด้วยคริปโตเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกระเป๋าของ Base Wallet นะครับ Wallet Connect แล้วก็ Coinbase Wallet ได้ นะครับประมาณนี้หลักๆเนื้อหาของมันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เอ ไอ นะครับของเจ้าเหรียญ MIND นะซึ่งใครที่สนใจนะครับเราสามารถเข้ามา presale ได้นะครับแล้วก็ stake ไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่าเรา stake เนี่ยเราก็ได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกันนะครับไอ้พวกเหรียญที่มันสามารถ stake ได้เนี่ยมันจะทำให้ราคาเนี่ยมันไม่แกว่งจนเกินไปนะครับแล้วก็คนเนี่ยอยากจะเข้ามา stake เนาะถ้าเรามา presale นะครับเราก็สามารถได้ราคาที่ดีขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับกับ สาม เหรียญที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแอดขอเตือนไว้ก่อนละกันว่าการที่เราจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ตามนะครับเราต้องศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนการลงทุนนะครับไม่ควรจะนำเงินที่เราจำเป็นต้องใช้เนี่ยมาลงทุนนะเพราะว่าการลงทุนพวกเหรียญคริปโตหรือว่าหุ้นนะครับมันจำเป็นต้องลงทุนในระยะยาวนะครับถ้าเรามองในระยะใกล้ๆเนี่ย เทรด Forex ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเราแบบอยากมองระยะของการลงทุนนะครับความเสี่ยงที่ลดลงเนี่ยเราก็สามารถเข้ามา presale พวกเหรียญพวกนี้เนี่ยได้นะครับหรือไม่เราก็กระจายความเสี่ยงนะครับจากเงินทุนของเราสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาซื้อเหรียญพวกนี้ก็สามารถลุ้นในการเติบโตของมันได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอเคก็คลิปของในวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการดูที่ดูจนจบเนาะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ